พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงเทศนาสั่งสอนว่าการที่เราไปนับถือป่าไม้บ้างภูเขาบ้างอารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ เขาอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ แต่เมื่อใดที่ เราได้มาอาศัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ แล้วเห็นอริยสัจสี่เห็นว่าทุกข์เป็นยังไงสาเหตุแห่งทุกข์เป็นยังไงแล้วก็หนทางแห่งความดับทุกข์เป็นยังไงสุดท้ายก็จะดับทุกข์ได้ก็จะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่พุทธองค์ได้ทรงเทศนาสั่งสอนตั้งแต่เมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนว่า จริงๆแล้วชีวิตเนี่ย มันไม่มีตัวตน ตามหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาที่พระองค์ได้ทรงสอนแล้วก็ได้ทรงให้เราเนี่ยได้มาสวดทำวัดเช้ากันทุกเช้า รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตา รูปไม่มีตัวตนเวทนาไม่มีตัวตนสัญญาไม่มีตัวตนสังขารไม่มีตัวตนวิญญาณไม่มีตัวตน สรุปแล้วชีวิตของเราที่ประกอบด้วยขันธ์ทั้งห้าเนี่ยไม่มีตัวตน สมเด็จประยุทธ์โตท่านได้เคยตั้งคำถามตอนที่ไปสอนพระนิสิตว่าตอนมีชีวิตอยู่ไม่มีตัวตน ตายไปแล้วมีตัวตนไหม ใช่ไหมมันก็เป็นคำตอบง่ายๆตอนมีชีวิตอยู่ไม่มีตัวตนตายแล้วจะเอาตัวตนที่ไหน ไปเกิดหรือไม่เกิด ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้มีพราหมณ์เคยถามพระเจ้าว่า ชีวิตคนเราเนี่ยหรือว่าสรรพสัตว์เนี่ยตายแล้วเกิดหรือไม่ พุทธองค์ก็ทรงถามกลับว่า ถ้าสมมุติว่าพราหมณ์เนี่ยถูกลูกศรยิงปางตายแล้วไปถึงหมอกำลังจะผ่าตัดเอาลูกศรออกเพื่อที่จะให้พ้นอันตราย พราหมณ์จะต้องรอถามก่อนไหมว่าใครเป็นคนยิง แล้วก็ลูกศรที่ยิงเนี่ยทำด้วยหินอะไร ไม้ที่เป็น ลูกศรเนี่ยทำด้วยไม้อะไรขนนกปลายลูกศรทำด้วยนกอะไรแล้วคันธนูเนี่ยทำด้วยไม้อะไรทำด้วยยางอะไร พราหมณ์บอกว่า ก็ไม่ต้องรอถามพระเจ้าค่ะให้หมอผ่าตัดได้เลย พุทธองค์ก็บอกว่า ฉันใดก็ฉันนั้นพราหมณ์ เราสอนเฉพาะเรื่องที่มีประโยชน์ เรื่องที่ก่อให้เกิดความพ้นทุกข์ ถ้าเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ แล้วก็ถกเถียงกันไปหาข้อสรุปไม่ได้เราไม่สอนเราสอนเฉพาะเรื่องที่ก่อให้เกิดการตรัสรู้ก่อให้เกิดการนิพพานก่อให้เกิดความพ้นทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรู้ว่าไก่เกิดก่อนไข่ไข่เกิดก่อนไก่เถียงกันทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีต่อให้ไปเถียงชนะคนทั้งโลกแล้วมีประโยชน์ไหมมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นเรื่องอจินไตยทั้งหลายพระเจ้าบอกว่าท่านไม่สอน เพราะไม่เกิดประโยชน์ ท่านสอนเฉพาะใบไม้กำมือเดียว ที่มีประโยชน์ต่อการตรัสรู้ต่อนิพพานแล้วก็ต่อการดับทุกข์เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เราไปเถียงกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ ตายแล้วเกิดหรือไม่นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ ตายแล้วไปไหนท่านพระเจ้าบอกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรพระเจ้าสอนให้อยู่กับปัจจุบัน อย่าไปคิดถึง ร่ำไรอยู่กับอดีตแล้วก็อย่าไปพร่ำเพ้อถึงอนาคตถ้าเราทำปัจจุบันให้ดี ชีวิตก็จะดีเองอนาคตก็จะดีเองไม่ต้องไปพร่ำเพ้ออะไร พระเจ้าก็บอกว่า เราก็ไม่สามารถที่จะไปสั่งสอนคนได้ทุกคนนะบางคนก็ยังเป็นคนโง่อยู่ ยังเป็นบัวใต้โคลนตมเราก็คงไม่สามารถที่จะไปสอนได้หมดก็คงสอนได้เฉพาะบัวที่ โผล่พ้นจากโคลนตมแล้วก็เตรียมตัวที่จะเบ่งบานเพราะฉะนั้นเนี่ย คนโง่ก็ยังคงมีอยู่ในโลกนี้แต่ว่าถ้าคนที่จะฉลาดรู้จักนำพระธรรมของพระองค์นำไปปฏิบัติก็จะได้พ้นกับความพ้นทุกข์ แต่ว่า คนที่มีความเชื่อแตกต่างกันนะ นับถือพราหมณ์ก็ดีนับถือศาสนาอื่นก็ดีเราไม่ได้ว่าเขานะแต่ว่าต้องให้ชัดเจน ว่าถ้าจะเอาของพราหมณ์มาสอนก็อย่าแต่งตัวห่มเหลืองห่มผ้ากาสาวพักก็ไปห่มขาวแล้วก็เอาคำสอนแบบของที่ตัวเองเชื่อมาสอน เพราะว่าการที่มา แต่งตัวเหมือนพระแล้วเอาคำสอนของศาสนาอื่นมาสอนเนี่ยมันเป็นการโกหกมันเป็นการหลอกลวงประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้เกิดความชัดเจนว่าถ้าเราเชื่อแบบไหนเราก็แต่งกายเราก็ทำตัวแบบนั้น ประชาชนจะได้ไม่สับสน คือหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า พระก็มาจากลูกชาวบ้านนะไม่ได้เป็นพระอรหันต์หมดทุกรูปเพราะฉะนั้น ที่ยังไม่บรรลุธรรมแต่ว่าก็พยายามที่จะตั้งใจศึกษาก็มี รวมทั้งที่บวชเข้ามาแล้วไม่ตั้งใจศึกษาก็มีรวมทั้งที่บวชเข้ามาแล้วปลอมตัวเข้ามาอยู่ในพุทธศาสนาก็มีสมัยพระเจ้าอโศกก็ เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลพระเจ้าโศกจับศึกไปหลายหมื่นคน แม้กระทั่งสมัยพระเจ้าตากก็จับศึกไปจำนวนมาก ในปัจจุบันก็ยังคงมีจำนวนมากที่ปลอมตัวเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ยึดถือคำสอนของพระเจ้าแล้วก็ใช้เป็นในเชิงพุทธพาณิชย์ เป็นในเรื่องของการทำมาหากินไม่ได้เอาคำสอนพระเจ้ามาสอนแต่ว่าเพียงแต่ว่าหลอกลวงประชาชนและญาติโยมเพื่อให้ได้ไปซึ่งทรัพย์ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ พวกพี่น้องญาติโยมประชาชนจะต้องช่วยกันตรวจสอบเพราะหน้าที่ในการทนุบำรุงพุทธศาสนาเนี่ย พุทธเจ้าบอกว่าเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัททั้งสี่ทั้งภิกษุและภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกาต้องช่วยกัน พุทธองค์ถึงได้บัญญัติไว้ในพระวินัยเลยว่าห้ามแสดง นะ ห้ามแสดงอภินิหารห้ามแสดงอิทธิฤทธิอภินิหารแล้วพระพุทธองค์ก็ได้ทรงกล่าวไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายการที่เธอไปแสดงอิทธิฤทธิ์ เปรียบเสมือนนางนครโสเพณีที่เปิดเผยเรือนร่างเพื่อแลกกับเงินและทอง ท่านใช้คำอย่างนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปแสดงอิทธิฤทธิ์เพราะว่าเราควรที่จะสอนญาติโยมให้มีปัญญาให้ดวงตาเห็นธรรมนำพระธรรมไปปฏิบัติมากกว่าการแสดงอิทธิฤทธิ์ เพราะมันพิสูจน์ไม่ได้ ถ้าเก่งจริงนะไม่ต้องไปอ้างนู่นอ้างนี่ก็ดำดินให้ดูไปเลยต่อหน้าต่อตาคนเลยสิหรือไม่ก็เหาะขึ้นไปให้ดูได้เลยสิถ้าเก่งจริงถ้าตัวเองว่ามีฌานจริงเพราะฉะนั้นพระองค์บอกว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่สมที่สงฆ์ไม่สมควรจะทำเพราะมันเป็นเรื่องที่ให้เกิดข้อสงสัยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ห้ามไว้ว่าห้ามแสดงอิทธิฤทธิ์ถ้าใครแสดงอิทธิฤทธิ์ถือว่าผิดพระวินัย เช่นเดียวกันกับการดูหมอเหมือนกันพุทธองค์ก็ทรงห้ามไว้ในพระวินัยว่าห้ามดูหมอใครดูหมอเนี่ยก็ถือว่าผิดพระวินัยเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆที่พยายามที่จะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ดูหมอทำนายทายทัก พุทธองค์ทรงห้ามไว้หมดเพราะว่าต้องการที่จะให้ พระสงฆ์เนี่ยเป็นที่พึ่งของญาติโยมในการที่จะสอนธรรมะให้ญาติโยมเนี่ยได้มีปัญญานำไปปฏิบัติ คือเราอยากจะเรียกร้องว่าให้ทุกคนเนี่ย ได้ยึดถือพระธรรมของพุทธองค์ไปปฏิบัติ คือไม่ใช่ว่ามาสวด พุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้ายึดถือพระเจ้าเป็นที่พึ่งที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้ายึดถือพระธรรมเป็นที่พึ่งที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้ายึดถือพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่พึ่งอื่นเราไม่มี ไม่ใช่สวดเป็นนกแก้วนกขุนทองแต่สวดแล้วจะต้องนำไปปฏิบัติ ถ้าสวดแล้วไม่นำไปปฏิบัติใช่ไหม ไม่ว่ายึดถือพระธรรมเป็นที่พึ่งที่พึ่งอื่นไม่มีพระธรรมของพระเจ้าสอนว่าให้มีเมตตาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ให้เราเนี่ยมีเมตตาต่อทุกคนให้เรามีเมตตาต่อเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายให้แก่ทุกคนในครอบครัวให้แก่สามีภรรยาให้แก่ลูกแก่หลานให้แก่เพื่อนในที่ทำงานแล้วก็ทุกคนในสังคมเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเชื่อในพระพุทธองค์มีเมตตาต่อกันเนี่ย สังคมจะอยู่ได้สังคมจะอยู่ได้ด้วยความผาสุกด้วยความปรารถนาดีและรู้จักรับฟังความเห็นซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอวิงวอนและเรียกร้องให้ทุกคนเนี่ยได้อย่าบอกว่าตัวเองเป็นพุทธศาสนิกชนแต่ปากแต่ว่าไม่นำไปปฏิบัติขอให้นำพระธรรมของพระองค์เนี่ยไปปฏิบัติให้มีเมตตากันให้มากๆและสังคมจะอยู่ได้